มาหว่านแหแม่น้ำโขงเหมือนเดิม พี่น้อง น้ำโขง น้ำโขงมื้อนี้ก็ขุ่นไหลเรียบๆบ่มีพายุ แต่ว่าก็ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกนะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ตกอยู่ ย้านแต่ฝนตกแฮงว่าซั้น เรือหาปลาอยู่พู้นสองสามลำ เพิ่นคงจะได้ปลาล่ะพี่น้องน้ำขุ่น ปลาคงจะขึ้น บรรยากาศแม่น้ำโขงเด้อตอนเช้า ตอนเช้าเช้ามาหว่านแหจ้ะพี่น้องเหมือนเดิม พาพี่น้องมาเบิ่งปลาอยู่ในกระคุ น้ำโขง สวยงามมากนะนี่ สวยสวยสวย พาพี่น้องมาเบิ่งปลา ได้ปลาสนากใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาตัวใหญ่คักเด้อนี่ บ่เคยเห็นตัวใหญ่จังปานนี้จักเทื่อปลาสนากนี่หาก็เห็นนี่เนาะพุ่นน่ะ ตัวบักใหญ่ๆอ้วนๆ อื้อ ตัวยาวๆ ตัวยาวๆเลย น้องเคยเห็นบ่ปลาสนาก ตรงนี้บริเวณนี้ก็คือ ท่าทรายแต่ว่าบ่รู้ว่าท่าทรายหยังเนาะค่ะ แต่ตอนนี้เพิ่นปิดทำการบ่เรือเพิ่นบ่ได้สูบ ก็เลยเงียบบ่ได้ยินเสียงเครื่องจักร คือตอนนี้คุณแม่ถ่ายอยู่ จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องน้ำโขง ตำบลบ้านเดื่อ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย น้ำโขง ช่วงนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้าน หัวหาดต่อกับบ้านเดื่อ สวยค่ะพี่น้องบรรยากาศสวยสวยน้ำโขง มานั่งชมแม่น้ำโขงจั่งซี้แล้วก็โอ้ สบายตาดี ผ่อนคลาย น้ำก็ไหลขุ่น หลวดๆพู้นน่ะเรือเขาเจ้ายามเบ็ดยามปลาอยู่นะพี่น้อง ยามปลายามมอง คุณพ่อก็ย่างไปหว่านแหทางพู้น เมื่อยย่างนำก็เลยนั่งท่าอยู่นี่พี่น้อง มาส่งเหมือนเดิมละจ้ะ มาส่งน้องพลโรงเรียนแล้วก็เลยมา ตอนนี้สองโมงเช้าแล้ว มาตอนใดก็ได้กินตอนนั้นล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็จะได้น้อยได้หลายเท่านั้นล่ะพี่น้อง มาถูกช่วงปลาขึ้นหรือว่ามาถูกช่วงปลาบ่ขึ้นเนาะ คันมาถูกช่วงปลาขึ้นก็จะได้หลาย หว่านแหลงไปก็ได้โลด คันช่วงถูกปลาบ่ขึ้นก็ ก็ได้พอกินอยู่ เพิ่นตามเบ็ดเพียกบ่หั้นน่ะพี่น้อง เรือลำนั้นเพิ่นใส่เบ็ดเพียก แต่ว่าเรือกลางโขงพู้น กลางโขงพู้นเพิ่นไหลมอง ชมบรรยากาศแม่น้ำโขง เงียบสงบดี เอาส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อ คันได้ลงมาหว่านแหอีกมื้อหน้า แต่ว่าช่วงนี้ก็คงจะได้มาเรื่อยๆพู้นล่ะ คุณ คุณพ่อถ่าย อั่น หว่านแหอยู่ไกลไกลพู้น คงจะได้มาเรื่อยๆอยู่ เพราะว่านาก็แล้วแล้ว ยังนาไร่เดียวหนึ่งเนาะ ช่วงนี้ก็จะมีเวลาหากินบ้าง ประหยัดรายจ่ายลง เพราะว่าทำนาเสร็จแล้วมันก็จะมีเวลามาทำมาหากิน พู้นน่ะเพิ่นสาวแหอยู่ เพิ่นบ่รู้ว่าสิได้บ่ล่ะพี่น้อง เพิ่นหว่านบาทแรกเพิ่นได้ปลาสนากใหญ่ตัวหนึ่ง เมื่อยย่างไปนำก็เลยบ่ไป อ่ะ ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย น้ำโขงก็สวยสวยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดรับชมอยู่ทางใดก็รายงานตัวเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่กับน้องดากับน้องพลเด้อค่ะพี่น้อง ขอให้ได้สร้างรายได้นำเพิ่นเด้อ โบนัสให้ได้นำเพิ่นแหน่ โบนัสก็ขึ้นน้อยหน่อยพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาหว่านแหแม่น้ำโขงอีกแล้วจ้า แม่น้ำโขง มื้อนี้อากาศครึ้มๆ ฝนตกริน โทรศัพท์ข่อยก็จะเป็นมัวๆ เพราะว่ากล้องมันมัวนะเนี่ย <laughs> ให้เบิ่งป่า พาพี่น้องมาชมแม่น้ำโขง มาหว่านแหคือเก่า คุณพ่อหว่านแหอยู่ไกลๆพี่น้อง บรรยากาศแม่น้ำโขง สวยบ่พี่น้อง บ๊ายบาย